สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม Junqko นะครับ ก็วันนี้วันสิ้นปี สองพันสิบหก นะครับ ก็เพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้างเอ่ย อ่า มาบอกผมหน่อยผมไม่มีที่ไปนะครับ <laughs> ก็ใครที่ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ดูคลิปของผมได้นะครับ แล้วก็ใครที่ไปไหนดึกๆก็ กลับบ้านดีๆครับ ระวังตัวด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปลงหอคอยใต้ดิน ครั้งสุดท้ายของซีซั่นสามแล้วนะ โอเค เดินทางมาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ครับผม ผมมาได้ถึงแค่ ยี่สิบแปด นะครับ เพราะว่า ผมไปพลาดชั้น ยี่สิบห้า ถึง สาม รอบเลยนะครับ อับอายมากครับ แล้วก็ ซีซั่นนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นซีซั่นที่ง่ายที่สุดนะครับ ตั้งแต่เปิดมาเพราะว่าหลายหลายคนเนี่ยเคลียร์ไปเรียบร้อยนะครับเนี่ยชั้น สามสิบ กันแบบ เยอะครับผม เนื่องจากมันไม่มี passive อะไรแปลกๆนะครับ ก็หลายๆคนเคลียร์ครับผม โอเค ส่วนผมก็อยู่อันดับที่ แปดร้อย กว่าเนาะ ก็ตกอันดับไปเยอะครับ จากซีซั่นที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ สามร้อย สองร้อย อะไรประมาณนี้ครับ โอเค ไม่เป็นไร ใครที่เล่นตามผมก็ มาดูกันเลยครับ อ่า ก็ชั้นนี้เนี่ยผมจะใช้ตัวประมาณนี้นะครับ เดลรอนหลังครับ เอาไว้สับไล่ฆ่าทีละตัว เออ แล้วก็ เอสปาด้าครับ เป็นเงื่อนไขนะครับว่าต้องเอากลุ่ม Crusader ไปหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือไม้กางเขนนั่นเอง ก็ใส่เอสปาด้าไปนะครับ เนื่องจากว่าชั้นนี้เนี่ยมีตัวที่ตีเป็นเวทถึงสามตัวนั่นก็คือเฟิงเยี่ยน เอสปาด้า แล้วก็ซินเวียนะครับ ก็เป็นตัวที่แรงทุกตัวเลย แล้วก็ตัวต่อไปครับไอรีนเนี่ยเอามาเพียงแค่ boost damage ให้เดลลอนกับราเชลนะครับ แถมยังมี skill ที่ทะลุ buff คิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเอาไว้แทงเฟิงเยี่ยนั่นเอง เพราะผมจะไม่ใส่ตัวเร่ง turn ไปนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นราเชลนะครับ เอาไว้ลด damage ลดเกราะ เพื่อนๆก็คงจะรู้ดีนะครับว่า ตัวนี้เป็นเจ้าแห่งการไต่หอครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็เป็นเงื่อนไขนะครับ ว่าต้องมีอัศวินสนับสนุน ผมก็ยัดคารินลงไปครับ อ่า passive จะเป็นแนวบุกนะครับผม แล้วก็ศัตรูเนี่ยจะมีเฟิงเยี่ยน เอสปาด้า ซีก แบ็คโรด แล้วก็ซินเวียนั่นเอง ก็ ไปลุยกันเลยนะ เงื่อนไขก็บอกไปหมดแล้วนะครับ โอเค ลุย ตึบตึบตึบมาถึงนกไฟก่อนเลยครับผม โอ้โห จะสู้ไหวไหมเนี่ย Phoenix of Fire โอเคครับผม ลดไปแล้วสามตัว โอ้โห โดนซินเวีย แรงครับแรง จึบปึ๊บ โอ้โห เรียบร้อยครับผม เฟิงเยี่ยน เก็บไปแล้วครับหนึ่งตัว ซิก ยัดเข้ามาครับผม เบาๆครับ โดนนกไฟเนี่ย เก็บไปอีกหนึ่งครับผม กินฮิตของแบ็คโรดก่อนนะครับ โอ้ แรงครับ กินด้วย skill นี้เลยสองฮิต โอเค เอา skill นี้จิ้มไปครับ โอ้โห ไม่แรงครับ เนื่องจากมันไม่ได้ติดนกไฟเนาะ อู้แรงครับผม Phoenix of Fire เออ โอเค ลดไปแล้วครับ ฮิวหน่อยไหม หรือไม่ต้องละ ตึมตึมตึมครับผม จิ้มไป สับไปครับผม เก็บไปอีกหนึ่งเนาะ สับลด cooldown ตัวเองไปครับ ฮิวตัวเองก่อน เดี๋ยวนะจะไหวไหมเนี่ย นี่ wave แรกนะเนี่ย แทงเลย อือหือ ถ้าไม่นกนี่มันค่อนข้างถึกครับ เอ้า ตายแล้วครับ โดนเลือดไหลตาย เรียบร้อยครับ ลาเชลล่วงไปละ จิ้ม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 ไปครับ สับไป สับไป ปิดฉากครับผม โอ้โห ชั้นเว็บแรกก็ยากแล้วนะครับ เอ้ย ติดบล็อกนะ แต่ก็เลือดไหลกันไปทั้งทีมครับ สามตัวเออ มาแล้ว ปับปับปับ อื้อหือ สับไปครับผม เก็บพิซีกไปหนึ่ง สับเพิ่มดิ โอ้โห ไม่ลด cooldown เลย แทงไปครับ อือหือ พี่เฟิงนี่ถึกแล้วครับ พี่เฟิง เอาแล้วครับผม ดีนะ โดนนกไฟไปไม่งั้นเอสปาด้าผมล่วงไปแล้วครับ โอเค ลด cooldown ครับ โอเค สวนกลับไป อืมก็แรงอยู่ ใช้ได้ครับ ข้อเสียทีมนี้นะครับไม่มีตัวเร่ง turn นะครับ เอ้าสวยครับเลือดไหลตาย โอ้แรงครับ โอเคชุบเอสปาด้ามาก่อน มาเพิ่มกันเวทหน่อยนะ ไปไหมตายไหมตายครับผม อือหือโดนครับโดนเข้าไปเต็มเต็ม เลือดไหลกันแบบ รุนแรงมาก เออโอ้โหคารินจะตายครับ โอ้โหไหวไหมเนี่ย เอาเอาผมกด skill มั่วแล้วครับ <laughs> ไหวอยู่มั้งหรือเปล่า เออไอรีนตายว่ะ ไม่เป็นไรครับฮิวก่อน ดูดเลือดมาโอ้ย ดูเลือดเอสปาด้าครับผม Phoenix of Fire ลดให้ไหมเนี่ย ไม่ติดนะครับเขามี buff อยู่นะ โอเค เฮ้ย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  ใจเย็นๆอย่าเพิ่งตายกันหมดดี เออ แบ็คโรดที่นี่เขาโหดจริงครับ <laughs> ไม่มีเร่ง turn ก็จะไม่ติดสถานะนะครับสำหรับแบ็คโรด โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่ซีก อืมพี่ซีกโหดมากครับ สวยครับเนี่ยไม่มีชื่ออะไรนะ เอสปาด้าเนี่ยก็จะโดนพวกตัวเวทแรงครับ เก็บไปหนึ่ง สับไปสับรถคูดาว มาแล้วอ่ะโอ้โหแรงแน่ๆโอ้ยยังเบาอยู่ครับโดนนกไฟไป ต่อไปถ้าแทงเฟิงเยี่ยนแจ่มมากครับ โอ้โหสับมาที่คารินแต่คารินมีวอยชิลครับผม สวนไป หกพัน ครับ แทงเฟิงเยี่ยนไปแล้วครับอือหือแรงอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ ดีมากจิ้มซีกครับผม แบ็กโรดนี่น่ากลัวสุดแล้วผมบอกเลย เลือดไหลทีนี่แบบจะร้องไห้ครับ ฮิวกันหน่อย สับก่อนไหมโอ้ฮิวเลยก็ได้ครับ ชิวๆครับผม เก็บไปเลย โอ้โหแรงครับดู damage ดิเป็นหลายหมื่นอะเกือบแสนเลยมั้งเนี่ย ชุบป้าดาขึ้นมาครับ ยิง อยากเอาเดลสับแบ็คโลนจริง ดูดิว่ามันจะแรงไหม เฮ้ย ขอเล่นหน่อยครับ ชุบตัว boost damage ขึ้นมาก่อน โอ้ถ้าสับก็จบไปแล้วนะ ผมลีลาครับ ไป ปั๊บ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 เรียบร้อยครับสำหรับแบ็คโรด ล่วงไปแล้วเนาะ ก็ชั้นนี้เป็นชั้นสุดท้ายนะครับในซีซั่นสามของผมนะ อ่าถ้าใครไปได้ไกลกว่าผมก็ แนะนำผมด้วยนะครับเดี๋ยวซีซั่นหน้าเราเจอกันใหม่นะห้าสิบ ruby ครับ ก็ เมื่อจบซีซั่นแล้วนะครับเดี๋ยวขอส่องดิ โอ้โหมีแต่ตัวโหดๆครับผมขอ bye เลย ไงก็ลงไม่ได้ครับก็เมื่อจบซีซั่นนะครับคุณก็มาเช็คอันดับตรงนี้นะครับ อ่ะตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม ตรงที่เป็นรูปคารินนะครับของผมนะแล้วก็มาดูครับว่า ได้อันดับที่เท่าไหร่ อ่าตอนนี้ผม แปดร้อยกว่านี่น่าจะไม่ติด top ห้าร้อยนะครับก็อาจจะได้เป็นห้าร้อยดาวสามร้อยเจ็ดสิบห้าดาวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับดาวพวกนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปซื้อเครื่องประดับมากมายเลือกได้ด้วยโอ้โหมีเครื่องประดับแบบวอยชิลอะไรอย่างเงี้ยนะแลๆเต็มไปหมดครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงเท่านี้ครับเดี๋ยว เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันครับผมก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ Channel ของผมด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ติชมให้ผมด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีปีใหม่จ้า